ครับมันแห้งมันแล้งหลาย แห้งแล้งไปเป็นอาทิตย์ครับ ฝนตกก็เลยมาสำรวจไร่อ้อยครับ อันนี้เป็นแปลงทดลอง ปลูกแบบซำถุงครับ แล้วก็เว้นร่องห่างอยู่ หนึ่งเมตร ปลูกเป็นต้นคู่ครับ ห่างอยู่สามสิบเซน ฝนตกก็ชุ่มดี หญ้าก็เริ่มเกิดแล้วครับ เดี๋ยวมาสำรวจแปลงอ้อยเจ้าของ ย่างลมวัวๆเลยล่ะเนี่ย หญ้าเห็นบ่ครับ เป็นเริ่มเป็นเกิดแล้ว อันนี้รกง่ายอยู่เนี่ย คันเรารกได้ก็รกเอาสิดีกว่าครับนี่หญ้า ผมก็มารกเอา รกง่ายคือหยังนี่ ดึงขึ้นก็รากก็หลุดแล้วครับนี่ ครับ แต่อ้อยนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ปล่อยตามธรรมชาติเลยแปลงนี้ ครับ คลุมเอาใบอ้อยคลุมหญ้ามันก็เกิดได้คือเก่าหญ้านะครับ ก็รกก็ถอนเอา ว่างว่างก็มาถอนหญ้าเอานะครับ อันนี้เป็นมื้อสงกรานต์เดะนี่ วันที่สิบสี่ก็เห็นว่าฝนมันตกก็เลยห่างไปมื้อหนึ่งแล้วว่ามาสำรวจเบิ่งครับ เนี่ยเราปล่อยใบมันถิ้มไว้ เราบ่เผาใบมันก็ดีอย่างหนึ่งมันคลุมหญ้าได้ แต่ว่ามันก็เสี่ยงเดะยามมันแล้งอะ เกิดไฟไหม้ป่าข้าวป่าหญ้ามานี่ไหม้อ้อยเจ้าของอีกเสียเวลาคือกันนะครับ หญ้าที่รกอะครับ มันรกง่ายเดะ ลักษณะเป็นประมาณนี้แหละครับ สำรวจย่างไปเรื่อยเรื่อยแหละ เห็นหญ้าก็ถอน อย่าปล่อยให้มันใหญ่ คันมันใหญ่ถอนจั่งใดก็บ่ขึ้น ต้องได้ใช้ยาฆ่าหญ้าอย่างเดียวครับ ถอนเอา แต่ว่าที่จริงก็ต้องใส่ถุงมือมาถอนแนวนี้ถอนง่ายกว่านี้ ถุงมือก็คู่ละยี่สิบบาทอะ ซุมมันมีหนังใส่ดีคือหยังนี่ครับ แต่คันใช้มือนี่ โอ้ เจ็บมือเดะ ถอนเป็นไร่บ่ไหวแท้แท้ครับ ข้อดีข้อเสียมันก็มีคือกันครับเนี่ย คันมันไปเกิดอยู่ต้นอ้อยเรา คันเราฉีดยามันก็ส่ำเราไปฉีดยาใส่อ้อยเรานั่นล่ะ มันก็หยุดการเจริญเติบโตไปมันช็อกอะเนาะอ้อย แต่ว่าหญ้าก็ตายอยู่นะครับ แต่ว่าคันถอนได้ก็ถอนดี ดีกว่าบ่เปลืองเงินครับ แต่ว่ามันนี่ซุมเฮ็ดหลายหลายไร่มันถอนก็ถอนบ่ไหวเดะ ต้องนี่แหละครับ ค่อยค่อยเฮ็ดเอาเนาะ เบิ่งตามสภาพนะครับ